ไม่ต้องสาบานหรอกนะ
ไม่ได้งั้นกูไม่ไว้ใจหรอก
อ่ะถ้ามึงจะเป็นเพื่อนกูมึงต้องให้กูสาบาน
สาบาน
อ่ะโอเคโอ้โห
ตั้งใจมาตรงนี้พนมมือขึ้น
เออ
แล้วท่องนะโมสามจบ
อ้าวมึง ถ้าโมอะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ สามจบ
อ้าวท่องสิ
เอาท่องกันใหม่
มึงไม่ท่องนะโมเรา
เอามึงมึงบอกกินโมกี่จบ
นะโมสามจบ
มึงท่องไปกี่จบ
สาม
กูท่องด้วยก็หกก็สิไอ้โง่
แหมมึงนี่ทีลวดลายจริงเลย
เออ เอาไม่ได้ลวดลายเดี๋ยวมัน
เอาตั้งนะโมแล้ว
เดี๋ยวมันจะเกินเดี๋ยวมันเพื่อนมันสนิท
ข้าพเจ้าไอ้จอก
พูดตามเหรอ
อ่ะ
ข้าพเจ้าในจอก
ไหนไม่ต้องมีนายด้วย
เอาแหมให้เพราะเพราะ
ข้าพเจ้านายจอก
ข้าพเจ้าในจอก
จะขอให้คำสาบาน
จะขอให้คำสาบาน
ต่อคุณกาศักดิ์
ต่อต้องคุณเยอะเหรอ
แหมให้เกียรติกูหน่อยไม่ได้หรอ
อ้าวตอก
ให้ คำสาบาน
ให้คำสาบาน
ต่อนายกาศักดิ์
ต่อนายกาศักดิ์
ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
จะเป็นเพื่อนดีๆต่อกัน
จะไม่คิดคดทรยศต่อกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะอยู่ที่ไหนจะนอนที่ไหนจะไปที่ไหนจะกินที่ไหนจะเที่ยวที่ไหนไปด้วยกันตลอดเป็นไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะเพื่อนเพื่อนกันตลอดไปช่วยเหลือกันเสมอไป
เออ ไป
มันไม่พูดเล่า
กูพูดไม่ทัน กูเอาไปคำเดียวกูรู้ เออ
หากว่าคิดคดทรยศ
หากคิดคนทรยศ
ขอให้หอกทับไปพาย
ขอให้หอกเท่าไม้ฟักปูน
เท่าใบพายสิ
เอาไปพายเหรอกูจะยกไม่ไหวอะเตี้ย
ไม่ได้ต้องเท่าใบพาย
อ้าวหอกเท่าใบพาย
แทงหูซ้ายทะลุหูขวา
แทงหูฟ้าจะรู้หูหมา
หูมึงเนี่ย
ทำไม หู
ไม่ต้องหูแกจะตายได้ไงล่ะ
หู หูหูซ้าย
อ่ะ
อ้าวหูซ้ายทะลุหูขวา
หากแม้นว่า
หากแม้ว่า
เดินทางเข้าป่า
เดินทางเข้าป่า
ขอให้เสือกัดตาย
เพราะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยในป่าเนี่ยมึง
ดีแล้วเนี่ย
มึงอย่าพูดถึงเสือที่วะ
หากใครทรยศต้องโดนเสือกัด
เออทำไมไม่ไม่คิดอะไรก็
ไม่ทรยศก็ไม่กัด
เออขอให้เสือกัดตาย
หากแม้นเดินทางไปทางน้ำ
หากแม้เดินทางไปทางน้ำ
ขอให้เรือล่มจระเข้กัดตาย
คอย เออคอยเรือล่มที่น้ำตื้นๆ
ไม่ได้ตื่นมันจะมีเคก็
อ้าวไอ้เข้มันมาเกยตื้นไง ขอให้น้ำลึกๆและเจอจระเข้แต่
ใช่
แต่จระเข้มันเห็นรูปร่างข้า มันไม่ทำอะไรข้า
มันต้องกินเข้าไป
มันยิ้มไม่ฮะ มันยิ้มไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
กลืนเข้าไป เจ็ดวันเจ็ดคืนไอ้เข้มันหิวจัดไม่ทันเคี้ยวข้าพเจ้าข้าพเจ้าอยู่ในท้องในจระเข้เจ็ดวันเจ็ดคืนทำไงเนาะจะออกจากท้องจระเข้ได้ ตอนนี้ลมหายใจของข้าพเจ้ามากขึ้นมากขึ้นจระเข้ก็ท้องป่องขึ้นป่องขึ้นข้าพเจ้าเห็นลมอากาศ จระเข้ปวดท้องตดจระเข้ตดมึงเห็นตูดจระเข้แหกข้าพเจ้าแหกตูดจระเข้ออกมารอดมาได้ไหม
ไม่ได้โอ้ต้องตายในท้องจระเข้
โธ่
น้อยบ้าบอคนบ้าและลมหายใจมากมาขนาดนั้น
เอา เอาก็ลมหายใจต้องเจ็ดวันเจ็ดคืนเว้ย
หากแม้เดินทางไปทางอากาศ
ถ้าหากแม้เดินทางไปทางอากาศ
จะไปต่างประเทศ
จะไปตามมึงจะกูจะไปทำไมป่านนี้
จะไปรู้หรือเผื่อลูกหลานจะพาไปเที่ยว
กูก็ไม่ไปกูกลัวกูกลัว
ไม่ได้
กูไม่ไป
ต้องไป
เอ๊ะมึงจะมาบังคับกูไงเล่า
หากแม้เดินทางไปทางอากาศ
ทำไมเดินทางไปทางอากาศ
ขึ้นเครื่องบินไป
กูว่ากูไม่ได้ไปหรอกนะกูไม่ไปนะ
แกจะต้องไป แกเผื่อใครจะพาไปเที่ยวต่างประเทศ
กูก็ไม่ไป กูกลัว
สมมติว่ามันเรื่องจริงมันต้องไปถ้าทรยศต้องไป
เอออ้าวข้าพเจ้าขึ้นเครื่องบินไปทางอากาศ
เดินทางเครื่องบินไป
เดินทางขึ้นเครื่องบินไป
คิดคนทรยศ
คิดทุกคนทรยศ
ขอให้เครื่องบิน
ขอให้เครื่องบิน
ระเบิดบึ้มตายเลย
ขอให้เครื่องบินระเบิดแต่ก่อนเครื่องบินระเบิดข้าพเจ้า ร่มติดตัวไปด้วยโดดร่มหนีทัน
ไม่ได้แกจะต้องไม่โดดร่มโดดร่มไม่ทันตาย
เออตายเหรออ้าวตาย ในเครื่องบินสาธุ
จะ กินไหน
กินไหนกินด้วยกัน
นอนไหน
นอนด้วยกัน
เที่ยวไหน
เที่ยวด้วยกัน
ตายไหน
ตายคนละวัน
อ้าว
อ้าว
ทำไมเล่า
ก็เพื่อใครตายแล้วใครจะไปส่งกลับไปส่งข่าวพวกพี่น้องเรา
กินเพื่อนเป็นเพื่อนตายเนี่ยหมายความว่าเรื่องทุกข์เรื่องร้อนเนี่ยจะต้องช่วยเหลือไม่หนี
เอออ่าอ่า
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุเออ
เป็นเพื่อนกันแล้ว
เออเฮ้ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องบอกกันนะ
ทำไม ใช่ โอ้ไม่ปิดบังหรอกเรื่องเพื่อนเราสาบานกันอย่างเงี้ย
เออ กูถามแป๊บนะ
ถามอะไร
กูมีธุระกูต้องรีบไปเออเวลากูจะฟันมึงมึงหายไปไหน
ฮะ
เออมึงหายไปไหน
ก็นี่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 
อะไรอะไรอะไรเนี่ย
ไอ้จอก
เอออะไรวะ
ขนแม่กู
ฮะ
เออ
ไอ้บ้าเลงขนแม่
นะเรื่องจริงๆ
เอ้ย แม่มึงก็ไม่แก่นี่หว่า
ทำไมอ่ะ
ไอ้หาคนทำไมงอกแล้วล่ะ
อืมเอ๊ะอายุมากแล้วมันก็เหลืองมันก็งอกอะสิ
เออเฮ้ยเป็นพุ่มอย่างนี้ขนกองไหนแม่มึงวะ
ทำไม เอ๊ะ
กูกะไว้ทีอีกแล้วกูกะไว้ทีอีกแล้ว
มึงนี่ นี่ก็ขนกกตูดน่ะ
ฮะกกตูด
อ่า
เออ
แน่
เวลาถอนมาแม่มึงร้องไหม
ไอ้กูจะไม่รู้เลย
ขนาดคนเราเนี่ยขนหน้าแข้งเส้นอย่างเงี้ยโอ้โหโวยวายนี่เป็นพุ่มเนี่ย
กูไม่เห็นเลยตอนแม่กูถอนน่ะ
เออหรือแม่มึงให้พ่อมึงถอนให้
มึงนี่กูบอกแล้วอย่า
เฮ้ยแต่ว่ามากๆเงี้ยกูต้องแม่มึงต้องใช้มีโกนแน่ว่ะ
บ้าต้องถอน
เออ เออขนอะไรเขาเรียกขนอะไร
ขนกาสักปักหัวแล้วหายตัวได้โว้ย
ฮะ
เรื่องจริง
ไม่น่าเชื่อแต่มันก็ไหนกูดูหน่อยเผื่อแม่มึงถลัดทิ้งไว้ที่ไหนมั่ง
อ่าเนี่ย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 เออเออ
เผื่อกูเจอแบบนี้ต้องเป็นขนนกกาตักเออ
ใช่เป็นของฉันเลย
แหม่มันก็สวยดีนะแต่มันเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูพิจารณาก่อนกูเผื่อจะเจอวันนั้นที่ไหนวะไอ้ห่าไม่ได้สังเกตนี่สมมตินะพวกเรานะอย่าพูดไปนะที่นั่งกันอยู่นี่นะ
อือ
สมมติว่าเป็นของไอ้จอกนี่รวยไม่ใช่น้อยเลยเนี่ยเฮ้อ พอได้คนนี้ก็ปักดิ่งเข้าเมืองตลาดสุพรรณเลยเฮ้อ ร้านทองร้านแรกลูดให้หมด ลูดร้านทองร้านแรกเจ้าของร้านก็ไม่เห็นเพราะปักขนนกไปแล้วร้านที่สองลูดร้านที่สามลูด ร้านที่สี่ลูดร้านที่ห้าถูกจับเลิก อย่าเพิ่งไปไหนนะพวกตากล้องเดี๋ยวจะแตกทองคนละเส้นเลยคนละบาทเลยโกงแม่มโกงโกงเลยมันจะทำอะไรเราได้
เฮ้ย เอาขนแม่กูมาเร็วๆเพื่อนเอ้ย
มันจะทำอะไรเราเราคนปากหัวเออ
จะไปธุระอีก เดี๋ยวกูต้องไปฝังศพแม่กูอีก
เฮ้ย วันนี้กูก็มีธุระกูจะต้องไปตัดเอาเอาเอาไม้ไปปลูกลงลำทีในเมือง
เหรอ
ไปก่อนนะกูเป็นทหาร
เฮ้ยไอ้จอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะเดี๋ยวกูมีธุระว่ะ
มึงมึง ขนแม่กูมึงจะโกงไงเนี่ยมึงจะเอากูไปไหนเนี่ย
นายคนแม่มึง
เนี่ย
เฮ้ย มึงพูดผิดเปล่า
ทำไม
นี่คนแม่กู
ไอ้จอก
เออ
มึงบอกว่าอะไรนะ
คนแม่กู
แม่มึงมีขนเหรอ
อ้าวไอเวนแม่กูไม่มีขนก็คนจังไรอะสิ
ฮะ นี่มึงอย่าโกงไอ้จอกถ้ามึงโกงกูมีเรื่องแล้วมันเนี่ยมึงยังไงอะ
เนี่ยขนจักรแล้แม่กู อ้าวมึงจะทำอะไรกู
กูจะฆ่ามึงสิ
อ้าวมึงฆ่ากูได้เหรอ
มึงจะให้คืนไม่คืน
มีปัญญาเปล่ากูไม่ให้กูจะเอากูจะรวยเดี๋ยวแจกทองอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ถ้ามึงไม่ให้กูมึงตายไอ้จอกมา
เออ เอาเลย เอาเอาสิเอาเอาสิ
มา ไอ้จอก ไปไหนวะ มึงออกมาสิ
เออ เออ
มึงทำไมไม่ออกมา
เอาสิ
มึงหลบไปไหนมึงอยู่ที่ไหนมึงไม่ออกมา
มีปัญญาค่ะ มี มีปัญญาเฮ้ย กูงงเนี่ย
มึงงงอะไร
เวลาเวลามึงปักกูไม่เห็นเออ
เออ
เวลากูปักแล้วมึงตีกู
กูก็ไม่เห็น
เอามึงไม่เห็นมึงตีกูถูกไง
กูฟังเสียงเอากูได้ยินพูดอย่างเงี้ยเนี่ยกูก็เลยหวดว่าบักให้
นั่นแหละที่หายปักแล้วไม่เงียบสันด้วยพูดจังพูดจนมีเรื่องตอนนี้กูจะปักแล้วกูจะเงียบไปกริบเลยไอ้กูไม่ให้
มึงจะคืนไหม
กูไม่ให้
มึงไม่คืนมึงตายไอ้จอก้
เอ ย
ไอ้จอก มึงหายไปไหน มึงอยู่ที่ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นมึง
กูไม่พูดแล้ว
ไอ้จอกเอ๊ะเสียงนี้วะ ไอ้จอก อยู่ไหนวะ ไอ้จอก ไอ้จอก มึงอยู่ที่ไหน ทำไมไม่พูดมึงไม่พูดไอ้จอกนี่
กูไม่เชื่อว่ามึงไม่เห็นกูเนี่ย มึงตามรอยหน้ามาหากูดิ่งเลยเนี่ย มึงยังไงเนี่ย
ปะโถไอ้โง่
ทำไม
มึงมึงไม่ต้องปักหรอก มึงกูยังบอกไม่หมดเลยแม่กูบอกมาว่าขนเนี้ยมีอานุภาพพี่น้อง ร่วมสายโลหิตเท่านั้นถึงจะใช้ได้อานุภาพ
ถึงจะใช้ขนนกอันนี้
ใช่ปักแล้วหายตัวได้คนอื่นไม่มีสิทธิ์
กูก็ไม่มีติดเพราะกูไม่ใช่พี่น้องมึง
อ่ะ ไม่ใช่
หายตะกล้องทองเราไปซื้อเองนะไม่ได้แจกแล้ววันนี้
นี่มึงตัดไม้มากมายมึงจะไปไหนวะเนี่ย
หัวแตกซะแล้ว เฮ้ยโอ้โหกูลืมเลยว่าเฮ้ยกูตัดไม้จะไปปลูกโลนราชพิธีเขามีการแต่งงานกัน
ใครวะ
เออกูทำลูกเจ้าเขาหายไปคนกูไอ้บอดขอทานไปยัดเป็นลูกเจ้าไว้แล้วมันมีโอกาสได้แต่งงานกับหลานหลวงเจ้าสวยอย่างนางฟ้านางสวรรค์เลยเออเจ้าบ่าวตาบอดข้างหนึ่งเอ้ยไปดูไหมเล่า
เหรอ สวยเลย เหรอ เฮ้ย กูอยากไปดูวะ
ถ้าอยากไปดูวันพรุ่งนี้วันแต่งนะ
เออ
ไม่ใช่วันนี้นะมึงค้างที่ไหนสักคืนพรุ่งนี้เช้าเดินไปในเมืองเลยเออ
พรุ่งนี้ แล้วกูกูไปไงจะเจอมึงอะ
เอาก็ไปจะถามกันที่พอถึงในเมืองถามว่ามหาดเล็กจอกอยู่ไหนเออมหาดเล็กจอกอยู่ที่ไหนมึงเจอกูที่นั่นวันพรุ่งนี้นะ
ไปถาม มหาดเล็กจอกนะ ตกลงเพื่อน
เออ แยกกันนะพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แน่นอน
เออ ไม่ใช่วันนี้นะ อืม ธุระว่ะ
ชีวิตของแม่ บุญแกมาหมด ไม่อยากจะโทษ คนทำ มันเป็นวัฏฏะ หมุนตาม กองเกวียนกองกรรมควางกัน
กูขอโทษเว้ย
มนุษย์ในโลก ยังเลอะเลือน เชื่อไหมเพื่อน กรรมมาพอก
เออ
เหมือนแม่กาจากเพราะไอ้หมาจิ้งจอก
เฮ้ยมึงจะมึงจะใส่หมาไปทำไมล่ะ
ฮะ
จิ้งจอกกูก็รู้แล้วว่าหมายังจะใส่หมาไปอีก
เพราะแม่มาจาก เพราะเพื่อนจอก
เออกูขอโทษ
ถูกดาบถูกหอกสังหาร แม่กาต้องสิ้น เป็นศพ เราได้พบ มีเพื่อน ได้มิตรใหม่ หาใครไม่เหมือน เพื่อนอย่าลืมเลือนดื้อรั้น
เออ
จากวันนี้ พบวันหน้าเพื่อนจงย้อนมา พบใหม่ ทุกๆเจ็ดวัน จำไว้ ลาก่อนเพื่อนชาย ของฉัน วันนี้เราจาก วันหน้าเราเจอ วันนี้ไอ้เกลอ แยกกัน
พรุ่งนี้นะถ้าอยากไปดูเขาแต่งงานพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ จะไปถาม
เออ
หายัง
มหัดเล็กจอกโว้ย